มาเลยครับ มาดูกันว่าวันที่ 27 มีอะไรกันบ้างครับ 27/5/68 ครับ ไปก่อนใครเลยครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 27/5/68 ครับ 370 70 37 30 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ แมวน้อย แมวน้อย มาแล้วครับผม แนวทางแมวน้อย แมวน้อย มาแล้ว อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับผม โทร 0610827735 โทร 0610827735 ครับผม มาแล้ว อย่าลืมนะครับ วันที่ 27/5/68 นะ ก่อนจะเดินหน้าไปอีก เรามาดูรัฐบาลไทยก่อนครับ มีคนถามมาเยอะครับ นี่ครับ รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ 80 ตัวเดียว ยังอยู่ 80 80 ครับผม อย่าลืมกลับเลยนะครับ 08 นี่เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยเด้อครับเด้อ วันที่ 1/6/68 ครับ 1/1/68 รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลิน 80 08 พอพูดได้ง่ายว่า ตัวเน้นครับ อ่ะ เน้นกันนะ ตัวเน้นครับ ตัวเน้นครับ ตัวเน้นตัววงกลมครับ นี่ครับ นี่นะครับ วงกลมเลยนะครับ นี่ 80 ครับผม ตัวเดียวเน้นๆ ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาครับ มา 80 ตัวเดียว เน้นๆ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม มาแล้วครับ มาเลยครับเด้อ แนวทางรัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ แล้วมานี่ครับผม ไปเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ มาที่ 27/5/68 อ.ดงนาเพลินเหมือนเดิมครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม 27/5/68 27/5/68 ครับ 280 280 80 28 20 ครับ 30 50 58 ครับ เป็นแนวทางของ อ.ดงนาเพลินครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วเรามาดูนี่ครับ ไปดูวันที่ 28 ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าวันพระอาจจะไม่มีเวลาครับ มาดูวันที่ 28/5/68 ครับ 28/5/68 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน 28/5/68 มาแล้วครับ อย่าลืมครับ 28/5/68 ฮานอยทั่วไป ฮานอยทั่วไปครับ แมวน้อย แมวน้อยครับ มาแล้วครับ 160 โอ้ย 116 ครับ จะบอก 10 บ่เนาะ 160 พะนะครับ เว้าหลงครับ เว้าหลง โอ้ยเนาะครับ พูดหลงอีกแล้วครับ หลงๆ ลืมๆ เนาะ 160 พะนะครับ 116 16 11 717 แล้วก็ 76 77 47 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ลาวพัฒนากับแมวน้อยครับผม ลาวพัฒนากับแมวน้อยนะครับเนาะ โทร 0610827735 0610827735 ครับผม ลาวพัฒนากับแมวน้อยครับ ลาวพัฒนาครับผม มาดูนี่ครับ วันที่ 28/5/68 ครับ แมวน้อย หรือว่า อ.ดงนาเพลินมาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ.ดงนาเพลินครับ 28/5/68 28/5/68 ฮานอยทั่วไป ฮานอยทั่วไปครับ 756 56 75 76 756 75 76 ครับผม ตัวกันมี 59 75 79 ครับ อย่าลืมนะครับ ลาวพัฒนากับ อ.ดงนาเพลิน 28 มาแล้วครับผม โอ้ 28 ครับ มีลาวพัฒนาครับ ไปกันเรื่อยๆ ครับ วันที่ 29 ครับ ได้ยินเสียงการ้องไหมครับ 95 95 แล้วก็ นั่นครับ 95 95 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นะครับ วันที่ 29/5/68 ครับ 260 <laughs> ได้ยินเสียงการ้องไหมครับ 95 95 260 60 26 20 ครับ ตัวกัน 95 56 หรือว่าจะเอา 59 เป็น 56 อีกแล้วครับ หลงอีกแล้วครับ เอาได้เป็น 5.9 เลยครับเด้อ นี่นะครับ มันหลงครับ อีกแล้วครับ เขียน 56 สองตัวพี่น้องเอ้ย 59 นำนะครับเด้อ โอ้ ไม่ครับ ว่าที่เขียน 59 ครับ วันที่ 29 ครับ เอาเส้นนี้แล้วนะครับ 59 เอาเลยครับ นี่ เอาเลยครับ 59 ไปเลยครับ วันที่ 29 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ กามันฮ้องว่า 95 95 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ฮานอยทั่วไป เฉพาะกิจกาชาด ปกติ VIP นอยสามัคคี นอยพัฒนา ลาวสามัคคีครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม 95 95 ครับ กามันร้องบอก แต่ผมหลงครับ เขียน 56 ทั้งสองตัวครับ แมวน้อย แมวน้อย 29 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ่ะ ไปเรื่อยๆ ครับ นี่ มาแล้วครับ 29/5/68 ครับ 057 57 05 07 057 05 07 ครับผม 02 01 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 29 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ อย่าลืมนะครับ 9/5/68 ครับ 057 57 05 07 057 05 07 แล้วก็ 51 02 01 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับ ช่วยให้ซื้ออาหารน้องแมวด้วยนะครับ อาหารน้องแมวไม่มีเลยครับ และน้ำมันโซล่าใส่เครื่องปั่นไฟครับผม น้ำมันก็ไม่มีนะครับ ต้องการด่วนๆ นะครับ น้ำมันโซล่าครับ ด่วนมากครับ น้ำมันโซล่าครับ และอาหารแมวน้อยครับ โค้งสุดท้ายครับ ขอให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญและร่ำรวย ร่ำรวยนะครับผม